สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverSeer ครับผมโดยวันนี้นะฮะเราได้รับแขกผู้มีเกียรติสองท่านนะครับผม
ครับ
ไปฮะ Stand Up แวนการ์ด ครับ
แต่ละมันกัด
แต่ถ้าเป็นการ
ผมโอราเคิลครับผมฝั่งนี้
ผลดันครับ เกียร์
เฮ้ย
นี่
โอเคครับตามสบายไปแล้ว
จั่วการ์ดห้าใบ
โอ้โห เปลี่ยนสามใบ
นี่ก็เหมือนเล่นซ้อมแข่งแล้วกันเนาะเพราะว่าใกล้ถึงงานแล้ว
อีกกี่วันนี้สามวัน
อีกสามวันใช่
อีกสามวัน
ผมเปลี่ยนสี่ใบครับผม
ไม่โกง
นี่คือแบบได้ของมาก็อ่านเลยนะฮะ
ใช่ครับ โลเคิลก็มีของใหม่
เกียร์ของเดิม
เกียร์ของเดิม <laughs> meta เดิมครับ
จริง
อ่า ฟึบฟึบ
เดี๋ยวมาวัดกันดูว่าเบต้าอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
มีเริ่มก่อนเริ่มหลังไหม
ไม่มีครับเราไปช่วยแบบชบนี่
เป่ายิงชุบฟึบอ๋อผมเริ่มหลัง
เริ่มเทิร์นจั่ว ไลท์คอร์ทูไทเกอร์ติดเดอร์จวนผ่านเลย
อีกครับก็เดินจวกครับ ผมไลท์เอาไปสิบได้ <laughs> มันชื่ออะไรสักอย่าง จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็ควิกชิลหนึ่งใบครับ
มีหรือเปล่า
นั่นนั่นชื่อใช่ไหมครับ
เฮ้ยคุณขโมยพี่ชิวผมไปเหรอ
ใช่ครับ ป้นครับป้นครับ แล้วก็เปิดห้าหาเกียร์สาม
มีเปล่า
อืมฟึบอ้าวคุณโดนผม
โอ้ยตัวนี้อีกแล้ว ผมไม่ชอบเลยตัวนี้
ถูกแสดงจากกองการ์ดครับผมบาย top deck บวกหมื่นบวกเคครับ ไปแล้ว <laughs> มาท่าเดิม
เอ้าสองขีเลยเหรอ
นี่
พี่โกง
อ่าขึ้นมือก่อนครับ
โอเคครับ
จากนั้นบาย top deck
บายคีคีเปล่า
ฟึบอ่าไม่ใช่คีบวกหมื่นบวกคี
อืม
ผมขออนุญาตลุกแป๊บหนึ่ง
แทงกำลังอยู่นี่
มาครับผมบวกบวกคีก่อนครับ
นะ
แล้วก็เดี๋ยวพลังตามมา เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก อ่าบวกหมื่นครับ
โอเค
บวกหมื่นบวกคี
โอเค
จากนั้น skill วันนี้เห็นแสดงบวกอีกห้าพัน ยี่สิบสามสองคีครับ ไปเลย
กาดไม่ได้ครับเข้าเลย
ตัดยังอ่ะ ผมให้โอกาส
ตัดอีกรอบ
สองคีเองนะ
เข้าเลย
คีสามคีคีพลังแหวน
เอา สามเดมแล้วฮิว
เอ้า เอ้า
เอา
เกียร์ที่เป็น meta
เอา
เป็นไรซะแล้ว <laughs> ป่านเตินครับ
เป็นง่อยแล้ว ให้มันจั่วครับไลฟ์เฟจั่วครับ
เดี๋ยวผมเตรียมพลังลูกลูกพลังก่อนแล้วกัน เอาพลัง
ไลท์สโมกเกียร์ คอสโมกเกียร์ซอสโมกเกียร์
สโมกเกียร์เยอะจัง
สโมกเกียร์ชีวิตนี้ ตีแล้วครับหนึ่งหมื่นห้าพันครับเมื่อตีแวนบวกห้าพันครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันสี่นะ
ใจแล้วครับ
เอาผมให้คุณไปใช้ก่อนปึ๊บ ปึ๊บ นี่กลางกล้องเลย
อืมผมมีแค่ห้าพัน หมดแล้วด้วยนะ
หนึ่งหมื่นห้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ตกทิปดิ ไป ไม่มีดิก็
นี่โยกต่อ
ยกต่อ
หนึ่งหมื่น
เน้นประหยัด
หนึ่งหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ตรงนี้ชี้นะ คุณมี
เข้ามาดิ
คุณมีมองกองผมมีบ้างเอ้ยเจ็ด
เออ ไม่มี trigger
นี่ยกต่อหมื่นห้า
โอกาสหมื่นห้าครับ
ผ่านเลย
เข้า turn draw ride เกรดสองยืนเก้าพันธรรมดาซะที่ไหนลง
อืม
ตี van อย่างเดียวหนึ่งหมื่นเจ็ด แวนการ์ด van
แวนการ์ดอย่างเดียว
เราไม่มีคำว่าเลี้ยว van อย่างเดียว
ผมตายได้ไหมครับเนี่ย
ตีวะ
ให้สองหมื่นมิดเลยครับ
over trigger ไม่ใช่อ๋อเกรดสาม
อืมแผ่นนี้ไม่มี ยังไม่ถึงแล้วมันโจกร
เป็นอีกแล้วเหรอ
ไลเดอะแวนการ์ดนี่ฟอสให้แวน
มือ ได้เลยครับ
ทิ้งสไตล์ด้วยเกณฑ์หนึ่ง ผมโกง
โอ โอเคครับ
เปล่า มีสโมกเกียร์ ขออนุญาตสไตล์อ้าว
โอเคครับฟีนิกซ์คุณจะฟาร์มมือหนีผมแล้วสินะ
เทคหมาคอร์บาจั่ว
ได้เลย
อันนั้นคือมือที่กาดได้ใช่ไหม
ใช่ครับมือที่กาดได้
เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> มือที่กาดได้
โชว์ให้กล้องดูสิ
นี่ครับมือผมครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วดูมือ
มือค่อนข้างขี้โกงนะ
ใช่ครับมือค่อนข้างขี้โกง
ผมจะตีแล้วครับ
ได้เลยครับ
ตีกับหมื่นห้า
กาดได้กาดก่อนครับ
โซบาจั่วครับ ตรงนี้กับผมยี่ห้ากับ
เข้ามาเลย
สามได้นะครับ
เข้ามา
คิคิไหนอะคิคิดอพลัง
คุณมีดอกกวางผมไม่นะ
นี่อันนี้ได้ทิกเกอร์ไปบวกหมื่นตีบวกห้าพันครับหมื่นนะเป็นสองห้าโซบาจั่ว
กวางเรนเดียร์ ผม trigger อีกทีอ๋อไม่มี trigger อีก
ปั่นเต้นครับ
นะครับ
ผมคิดอะไรไม่ออกกดแปนไว้ก่อน
stand stand draw ครับ ride ซูซาโนโอ protect skill ครับ มองสอง แสดงไว้ top เหลือแต่กล่องฟึบลง ลง
อืม
soul blast เปิดห้า
ครับ
เกรดสามไว้ top ไม่มีครับ สับ อืมสับให้หน่อย แล้วก็ soul charge หนึ่งใบครับจาก skill นี้
ทิกเกอร์
อ๋อ charge trigger
นี่ได้ทิกเกอร์ด้วย
อืม ไม่เป็นไรครับ ผมไปต่อ skill ซูซานโนะคอร์บัส soul blast แสดง top สองใบครับผม เพราะใน soul ยังไม่มีเกรดสามสองใบ เป็น heal trigger ครับฟื้นฟูหนึ่ง damage
โอ้ยังไม่ใช้
ส่งพลังให้กับซูซานโอทั้ง อืม ส่งพลังให้กับข้างนี้ครับ ทั้งหมด
นี่ยังไม่ยังแวนยังไม่บิดตีนะเนี่ย
นะครับ van ยังไม่บิดตี
อันนี้มีเทคเกิดปะเนี่ย
เกิดต่อครับผม
โอ้โหเก่งนะครับ
บาย top deck ครับปึ๊บอ๋อบายคีไม่นะ
อืม
van บวกหมื่นบวกคีครับ
โหถือว่าคืนทุนป่ะเนี่ย
หรือเปล่านะ
<laughs>
อืม ผมโกงว่าพลังข้างหลังแล้วกัน
โอเค
เพราะผมจะเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว
ครับแชมเบิลหรือเปล่าคุณในแชมเบิลหรือเปล่าไม่แชมเบิลใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนแล้วกันผมเล่นแค่นี้แล้วกัน ผมเล่นแค่นี้ละกัน บาเฮอร์ฮา
ขาหอม
ตีข้างครับ skill ทิ้งมือหนึ่ง เปิด top deck สามใบครับ หนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเรียง top หนึ่งใบกับขึ้นมือ ที่เหลือเรียง top ครับ จากนั้น skill วันนี้เห็นดูกองครับ Soul Recharge หนึ่งหมื่นสองตีข้างนี้ครับ
ขอห้าพันเลยแหละครับ
ใช่ครับผม
ให้ครับ
แวนการ์ดโจมตีครับสองกีครับ
โอ้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองกีครับ
สามหมื่น
ออแวนการ์ดออแวนการ์ด
โนไปกาก็ได้พูดอย่างนี้จริงครับ
โอเคครับ
ครับผม
critical trigger ครับคลีพลังข้างนี้ทั้งหมด
อุตสาหการ
โยก
เชฟประหยัด
เน้นโยกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
ตีครับสองกีแวนการ์ด
เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นอ่ะอันนี้บวกอีกสามพันเอ้ยต้องบวกอีกสองพันสองหมื่นสองหมื่นสองสามหมื่นสองสองคีครับผมไม่แป๊บหนึ่งนะสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสองสองคีครับ
สี่หมื่นสามครับ
โอเคครับ
นี่พลังของฟอสปัดพันหนึ่ง
ปานเติร์นเพียงเท่านี้
เร็วเลยครับจุดนึง นี่ คุณหยิบโพเทคไลท์ไปนะครับ
โปรเทคหนึ่ง
อืม
เออคุณจะทำอะไรจะทำอะไร
ออก acting ก่อนไง
นี่จะทำอะไร
พิงสไตล์
โอเคครับ
ออกมาเลยนอนไง
เข้ามาเลย
นิเตะ
เข้ามาเลยพ่อหนุ่ม
พ่อหนุ่ม
มีมีเทคถามไหมเขาว่าหนึ่งเตะกับเข้าใจกองอะไรอย่างงี้
เฮ้ย ใช่เหรอ
ปึ๊บ
อยู่ภาคไหนครับเนี่ย
ภาคเหนือครับ
เฮ้ยมาแปลกอะ
ผมจุกได้เรื่อยๆ
เปิดห้าหาสาม
เออ ทำไมเขามีเปิดห้าสามเราก็มีแล้วนี่
อ้าวไม่มี
เอ้าเขาไม่เจอ
เอา เอา
เอาตึงแล้ว
เอา
ตึงแล้วตึงแล้ว
ในเทอนี้เห็นทิ้งมือบอกห้าพัน ยังไงต่อดีล่ะ
คุณทำอะไรต่อ
ผมตีแล้วครับ
คุณทำอะไรต่อคุณสตาร์
มันกัดครับ
บายไหมครับ
แปดยี่สิบสามครับนี่บายตัวเริ่มด้วย
ยี่สิบสาม
ขอได้ศูนย์ครับ
ขอได้ศูนย์ผมให้หมื่นห้าครับ
อีกครับก็จะจวดครับ ตีครับสามหมื่นห้าบูท
โปรเจก กาโด จริงครับ
ทวินได
ได้เลย
เฟิร์สเช็คคลิ ให้ข้างนี้ เซคันเช็คไม่มีทิกเกอร์
โอเคครับ
ทิ้งมือสองใบทิ้งไปเลย อีกใบนึงทิ้งอะไรดีทิ้งนี่แล้วกัน ไอ้ฟอสในข้าง ตรงนี้ไม่มีทิกวันนี้ต่อสบานหนึ่ง เก็บเน็กเตะกับใต้กล่องจวนหนึ่งแล้วบวกห้า
โอเคครับ
มูฟหน่อยมูฟหน่อย
โอเคครับ เน้นโยกครับเน้นโยก
จริงคนนี้บวกหมื่นห้าครับขอยืมหน่อย
ผมให้ผมให้คี ผมให้หมื่น
อืมหมื่นห้า
อ่าบวกหมื่น
อ่าอันนี้บวกหมื่นบวกคีนี่
โอเค
เป็นไง แวนการ์ด ยี่สิบสามเท่านั้น
ยี่สิบสามเท่านั้น
ใช้แล้ว เน่อเลย
จีเท่าไหร่
มีคีเดียว
นี่คีในหลุม
อ๋อคีในหลุมเหรอมี ซ่องใบมีซ่องใบเองใช่แล้วซ่องใบ
โอ้ my god สองใบเองอย่างนั้นเหรอบนมืออีกหนึ่งเป็นสาม
อืม
อืม
อะไรครับคุณจะปล่อยแวนเหรอครับ
คิดก่อนครับ
ใช่ครับ
ปล่อยครับ ไม่มี trigger ครับ
ตรงนี้มือถึงสามหรือเปล่าครับเนี่ย
เข้ามาเลยครับ
แวนการ์ดครับ
เข้ามาเลยครับ
ขออนุญาตกดเทคก่อนเพื่อเพื่อไปการ
ผมไม่มี protect
ทวินได้นะครับ
เข้ามาเลยครับ ไม่ใช่คีก็พอแล้วคีพลังแวน
อืม ตีครับ
ดูดครับดูดพลัง
<laughs>
เน้นเน้นโยก
เอ้ยโคเทคตัวบาจัวนี่
เท่าไหร่ครับยี่สิบห้า
มันสิบห้ายี่สิบห้าครับตัวบาจัว
หกห้าบาทพอแล้ว
ผ่านดีครับ
ห้าวคุณโดนผม turn ผมแล้วจัว ไรซูซาโนโอะอีกหนึ่งที
นะครับ
ดูสองครับฟึบ ดูสองใบ อ่าแสดงไว้ top หนึ่งใบที่เหลือไว้ใต้กล้อง skill นี้ soul charge หนึ่งใบ รีกองรีกอง
ขอให้เปิดกองไม่เจอตัวนี้ก็พอผมภูมิใจมาก
ลงครับ soul blast ครับ ทิ้งมือของคุณหนึ่งใบ
นี่มือผมเหรอ
ทิ้งมือผมครับ ทิ้งมือของผมหนึ่งใบทิ้งไว้นี้ครับแสดง top ครับขึ้นมือครับบวกหกพัน
อืม
อ่าบวกหกพันคิดก่อนนะครับชาร์จดีไหมไม่ชาร์จครับผม
ได้
แล้วก็ลงทับเลย soul blast เปิด ห้าใบบนสุด เฮ้ยผมเปิดเกิน
โกงนี่
นี้
โกงนี่
ไว top ครับผม
โอเค
ที่เหลือใต้กล่อง skill นี้ soul charge skill นี้ bind top บวกหมื่นบวกคลิป หมื่นเอาคีย์มาให้หน่อย
ขี้ ไปขี้
<laughs> คลิ บวกหมื่นบวกคลิ
มีมุกต่อด้วย
งั้นกด skill ของซูซาโนะ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งใบแสดง top สามใบเพราะใน soul มีเกรดสามแล้ว
โอเค
สามใบฟึบโอ้โห
ไม่มีทิกเกอร์โอ้ ย
heal trigger ฟื้นฟูสอง damage
โอ้โห
heal trigger ฟื้นฟูสอง damage ผมขอส่งพลังทั้งหมดให้กับ ให้กับให้กับ ข้างนี้ข้างนี้บวกสองหมื่นขอสองหมื่นหน่อย สองหมื่นนี้แล้วก็คีออแวนการ์ดครับ ออแวนการ์ดฟึบฟึบนี่
อะไรคือกลัวผมไม่ตายเหรอครับเนี่ย
นี่ครับผมกลัวคุณไม่ตายครับผมแล้วก็นี้ตีก่อนเลยครับนี่จะบวกสองพันสองหมื่นสองหมื่นสองสี่หมื่นสองครับทิ้งมาหนึ่งเปิดสามครับหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือไว้ top ครับผม
ทีเดียวปะครับเนี่ย
แล้วก็อันนี้ soul charge หนึ่งใบ
ทีเดียวปะครับเนี่ย
คีเดียวครับ
อันนี้สองคีใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้คีเดียวครับ
ไปไว้เมื่อกี้คุณดูกองไงเผื่ออาจจะเป็นสองคีก็ได้เออ
<laughs> โอเคครับโอเคครับ
ไปกันละกัน โอ้ย
แวนการ์ดสามคี
perfect guard ทิ้งมือหนึ่งครับ
ป่า แข็งแกร่งเหลือเกิน
ทิ้งไปเลยไม่ได้แล้ว
ได้เช็คเกียร์หนึ่งได้เช็คเกียร์หนึ่งครับโดนหลอก
เอ้าคุณหลอกดาวนี่
โดนหลอกโดนหลอกสองหมื่นครับแวนการ์ดเบาๆ <laughs> คุณโดนหลอก
ฮะ อ่ะผมให้หมื่นเลย
โอเคครับป่าน turn
ผมอยากทำตัวแบบว่าพระเอกยังครับ ประกาศ final turn ได้ไหม
ห้าคน final turn เมื่อกี้ผมมีสอง heal
เออ
มี protect โอ้ยคุณจะตีผืมเข้าได้ไงเนี่ย
อ ม ไรก่อน ฟอร์สข้างไหนดีอะฟอร์สข้างไหนดี
ฟอนต์หลัง
<laughs> เฮ้ย มา step ไหนอะโอ้แต่เมื่อกี้สองฮิวนี่เก่งอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับผมสองฮิวครับ
ฟอร์สข้างนี้ก็ได้ครับ
แต่เด็กผมจะเอาแล้วนะครับคุณก็รีบๆปิดผมหน่อย
นะครับ
เดี๋ยวคุณจะปิดผมไม่ลงแล้วเธอหน้าผมปิดคุณเฮ้ย
โอ้โห ขอบอกว่าเมื่อลงสนามเก็บนำการ์ดหนึ่งใบช่วยดอก
เก็บ trigger ได้เหรอ
คนนี้เก็บ trigger ได้แต่
อ๋อ
promo ออกเก็บไม่ได้นะ เก็บ normal
โปร promo เก็บ normal
ใช้แล้ว
คุณเก็บคีย์เข้าไปสินะ
ใช่แล้ว ผมอยากได้คี งั้นผมขอทิ้งไป
ได้เลย
มีเน็กเดตไว้ก่อน ให้ตัด
นึกว่าให้เด็กผม
โอ้คุณมี deck ออร่าสุดตึงของคุณอยู่แล้วนะ
ใช่
มาผมจะทำการโจมตีและ ตีไปที่แวนการ์ดเลย สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าไม่บูท
คนนี้บวกห้าพัน
โพเทคการ์ดทิ้งเกตหนึ่ง
ทวินได
เข้ามาเลย
โอ้
อืม
โอ้
เออเฮ้ยหิวได้ไง
ฮิว ฮิวได้ โอ้ฮิว
ไม่นะ
ฮิวมือสั่นเลย
โอเคครับ
ทิ้งมือสองใบ ไม่เล่นแล้ว ค่อยหาใหม่ละกัน
ไม่เล่นแล้วแรงงั้นเหรอ
ขอเป็นพลังหน่อย
ผมให้พลังหมื่นห้า
เออหมื่นห้า
ยกย้ายยกย้าย
เอามาอีกห้าพันเอ๊ะ
ผมให้ห้าพัน
อีกหมื่นหนึ่งสิ
หมื่นหนึ่งฟึบ
ใช่พอเมื่อกี้ trigger ต้องได้หนึ่ง force
ก็บวกห้าพันเป็นหมื่นห้าป่ะ
ไอ้ไอ้นี่ไม่ได้โดดฮัลโหล
อ๋อไม่ได้โดด
ใช่แล้ว
อ้าว แต่ไม่บวกคีย์สินะ
ไม่บวกกับเมื่อกี้เช็คฮิวกับอ้าวแล้วผมเช็คฮิวแล้วผมจะรอดไงผมไม่มี draw perfect card ตีเช็คเชิงครับโซบะจั่วนี่
เช็คเชิงอย่างนั้นเหรอเท่าไหร่
สิบแปดยี่สิบสามสามสามเท่านั้น
สามสาม
ใช่แล้ว
บ้าบอแล้วการด
อีกห้าพัน
ให้หมื่นครับรวย
แวนการ์ดโจมตีครับ
เข้ามาคีคีตาย
นี่หนึ่งเขาจะวัดด้วย
เข้ามา ไม่ขี่โอ้จบแล้วจบแล้ว damage check ขีพลัง
บอด บอดโอ้
van
เกาหัวเลย
หนึ่งหมื่นนะ เคาะเคาะเอา
อ่ะอ่ะโดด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 
หนึ่งหมื่นฟุบ
อืมแวนการ์ดดิ
เท่าไหร่
สิบหกยี่สิบหกสามหกสี่หก สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าหมื่นหนึ่ง
ห้าหมื่นหนึ่ง หกหมื่นสองเอ้ยถึงไหมห้าหมื่นสอง
ฮะ
เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
อ้าวลืมเลยเอ้า
เออ
แปดสองสิบหก ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดสี่เอ็ดห้าหมื่นหนึ่ง
ห้าหมื่นสอง
ตั้งพันหนึ่งอ่ะผ่านเลย
ง่ายยังไง
อ้าว
กาดง่ายยัง
ธรรมดาที่ไหน
Stand and draw ไม่กดเลยทั้งสิ้นกดเทคซูซาโนะเลยแล้วกัน
โอเค
counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง แสดง top สามใบ critical trigger
อุ้ยขี้
cri all vanguard อย่างเดียว cri all vanguard
หน้าตรงอย่างเดียวใช่ไหม
มันแล้วมันแล้ว cri all vanguard อืม เอาไงต่อเข้าซองไหนแดม
อันนี้คือมันอยู่คนเดียวใช่ไหมครับเนี่ย
แดม นะครับผมไม่ชาร์จนะสามารถชาร์จได้
โอเคครับ <laughs> ไม่ชาร์จเลยเหรอครับ
ไม่ชาร์จแล้วพอแล้วเปิดห้าหาเกียร์สาม
มีอีกเหรอครับ
มีครับแต่
เลือก
อืม
หยิบได้ไหมเนี่ย
หยิบได้ครับแต่ผมไม่หยิบหรอกครับ
<laughs> ทำไมครับเป็นเด็กเอาเหรอ
เดี๋ยวผมจะเอาแล้ว
ผมไม่ตัดด้วยให้เลย
อ้าวให้เลยเหรอ มันก็ให้ให้ให้เป็นนี้ไปเลยแล้วกัน
อะไรครับกวางเหรอ
ฟึบฟึบ
มีกวางเหรอ
โอ้
โอ
ม
้
โซบะเกียร์สามสองใบทิ้งมือหนึ่งครับทิ้ง
มีขี้กี่ใบเนี่ย
สองใบอยู่แล้วผมดูไปเมื่อกี้ฟึบฟึบ
โอ้ว่าไงนะ ฉันจะตายแล้ว
ตัดนะฮะตัดนะฮะ
หนึ่งสองสาม
อ้าวผมเรียง top ได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงผม final heal ได้
โอ้ยโกง
ปึ๊บ นี่ ออกกระดานบวกหนึ่งหมื่น อ่ะบวกคีย์แล้วกันเดี๋ยวนับเอง
ไอ้
ไม่ถึงไม่ถึงออกกระดานบวก
ไม่ให้
โจมตี
นี่ไงออกกระดานบวกหมื่นตรงกลางนี่
นี่บวกหมื่นตรงกลางตึง
เท่าไหร่
สองหมื่นสองหมื่นห้า นี่บวกห้าพัน สองหมื่นสองหมื่นห้าสี่หมื่นห้า สองคลิก
สี่หมื่นห้าห้าหมื่นห้าหกหมื่นห้า
ออแวนการ์ด <laughs> ออแวนการ์ดถ้าคนวัดสองแล้วผมออแวนการ์ดอย่างเดียว
ยี่แปด สามสี่ห้า หกเจ็ดตีเท่าไหร่นะตีหมื่น
ตีสี่หมื่นแป๊บนึงสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าห้าหมื่นห้าหกหมื่นห้าหกหมื่นห้า
ใช่คุณต้องการหกหมื่นแปด
ยี่แปด สามแปด สี่แปดห้าแปดหกหมื่นแปด
มี critical trigger ออแวนโอ้ยออแวนอะไรออข้างออข้าง
อ๋อแฮนเฉยเอ้ย อืม
critical trigger เอ้ยเหมือนไม่รู้เลยออข้างนี้ทั้งหมด
อืม
อันนี้บวกสองหมื่นปึ๊บ ผมตีครับ
เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสี่หมื่นหกหมื่นครับ
สิบสามครับยี่สิบสามสามยี่สิบสามสาม สี่สาม
ผมทิ้งก่อนผมทิ้งก่อน
ห้าสาม
ปึ๊บ
หกหมื่นสามครับผมกะได้หกหมื่นสามครับ
โอเคครับ
หมดแต่หมดมือนะครับ
ผมเรียงอย่างนี้ครับ
ครับผมผมหมดมือแล้วครับเบฟ
เบฟสินะ
จะละครับ
เอา
<laughs>
ไอ้หนุ่มผ่านเทิร์น
ผมจั่วเกรดสามได้
แต่ผมเด็กเอาแล้ว
ดู นี่ไงจั่วไรเอ้ยเฮ้ย
ดมโดนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว ใจมีในกองหรือเปล่าผมเช็คก่อน แป๊บหนึ่ง อ่าโอเคจั่วไรถูกแล้วไงของเขาดี
โอเค ผมแพ้แล้ว
แวนการ์ด
สามหมื่นสาม
ใช่แล้ว
สามหมื่นห้า
สามารถ
สี่หมื่นสามโอ้โหกาดง่ายจัง
โอ้โห
เด็กเด็กเอาแล้ว
อะไรผมปิดคุณได้แล้วเปล่าตอนนี้ เท่าไหร่น่ะ
เท่าไหร่วะ <laughs> ห้าหมื่นแปด
มิดแล้วปะ
มิด
อยู่ไหนเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ออกแล้ว
ตอนนั้นฮิวแน่นอนแต่ deck out deck ไม่พอ
พลัง ทิ้งต่อ ไหล
อะไรคือ deck ไม่พอวะนี้
รอ
deck สองใบ
คุณใส่เด็กมาครบหรือเปล่าเนี่ย
ผมรู้อยู่แล้วว่า top deck มัน final heal อ่ะ
สองขี
เท่าไหร่
แปดสองสิบหกยี่หกสามหกทิกสี่สิบหกห้าสิบเอ็ดสองขี
ห้าสิบเอ็ด final heal อ่ะ
แล้วไงอ่ะสองขีนะ
heal trigger ฟื้นฟูหนึ่ง damage
เออ
deck out ตาย
เออ โอ้ แหวนกาตี
deck out แล้ว
เช็คอะไร เช็คอะไรขี
โอเคครับ ออราเคิลก็จะประมาณนี้นะฮะก็ deck out ง่ายขึ้น
เด็กไปไวครับเด็กไปไว
ไปไปเพราะใส่งูมานั่นเองนะครับผม
อันนี้มีเด็กโปรไฟล์ผมเนี่ย
ไม่มีครับผมไม่ให้ดูเฮ้ย